โอเคครับ ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีสวัสดีดิ ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นElsuฟาร์มนะครับแล้วก็แบบฟาร์มแล้วฟ้าแบบก็เห็นเขาว่าเล่นกันบ่อย แต่ว่าคือแบบ เล่นกันแล้วเห็นแบบแพ้บ่อยกันมากก็เลยแบบอยากมาลองเล่นดู ลองเล่นดูว่าใครจะแพ้ใครจะชนะดูดิ โอเคตอนนี้มูลาดอยู่กลางนะ ผมก็ฟาร์มไปฟาร์มเรื่อยๆนะ โอเค มูต่อยเช็คไปแล้ว มูลาดขึ้นบนแล้วนะ โอเค อาเลนเดินมาเติมกลางโอเคซูม ผมไม่ถึงด้วย เฮ้ยรัดคลิปหน่อยโอ้ ไม่ทันละโอเคงั้นผมขอฟาร์มต่อ อันนี้คือแนะนำนะฮะให้แบบฟาร์มไปยาวๆเลยดีกว่าฟาร์มหมดได้ให้ฟาร์มหมดดีกว่าเพราะว่า Elsu คือตัวที่ต้องใช้ของนะ คือยิ่งตีเร็วยิ่งโอ้ยเจ็บหนักนั่นน่ะโอเค คือ Elsu ยิ่งตีเร็วเนี่ยคือยิ่งคุ้มเท่านั้นแล้วถ้ามีแบบ ของเนี่ย ก็ยิ่งจะดีมากขึ้นพูดเรื่องกูวะ ก็อาจจะลกๆหน่อยโอเค ฟาร์มมาแล้วเอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่าเพื่อนเอาเปล่า มูลาดนะมูลาดนะ เม็ดหนึ่ง เอ๊ะดักหัวช่างแม่ง เจ็บเจ็บโอ้ยบล็อกสวยมาเปล่าโอ้ยไม่มาด้วย เฮ้ย เม็ดเล็กๆเม็ดเล็กๆ <laughs> เม็ดเล็กๆครับท่านผู้ชม อ้าวว้าวไปแล้ว มาแล้วมาแล้วต่อไหมเพื่อนต่อไหม โอเค ตอนนี้ก็ พยายามแท็กคลิปได้ให้แท็กนะเพราะว่า คือเราฟาร์มเอาของดีกว่า มังกรไหมมังกรไหมมีแทงกันแหละแทงก็ดีแทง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  เอ้ยซาต้ามาวะมีบินเหรอเอ้ยมีบินใช่ป่ะเอ้ยจับสวยจับสวยอ้าว เฮ้ย มูลาดมาด้วยนะ มีนกนะอ้าวอ้าวอ้าว อ้าวอย่างนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย last shot เลยก็แล้วกัน เฮ้ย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 อย่านะอย่านะเอ้ยไม่ได้แอมครับไม่ได้แอม หล่อเฟี้ยวเอวพิวครับพี่น้อง ซาต้านี่ กลัว กลัวสุดแล้ว แต่อันนี้เหมือนนะเนี่ยมันบินกลับหลังว่ะ เมื่อกี้เดี๋ยวนะขอฟาร์มก่อน เออ โอเคก็ต้องฟาร์มนะ เดี๋ยวผมจะไปเติมนี่ต่อเลยนะไวโอต่อเลยเหมือนกับว่าเขาจะยืนไม่ค่อยไหว สลับไหม ยิงขอเม็ดสวยๆโอ้โห โอ้เฉียดไข่เฉียดไข่ โอ้โหไม่ได้นะช็อต ยิงสดแล้วนะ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  ว่างไม่โดน สวยเพื่อนสวยโอ้โห คลิปกลับมาท่านผู้ชม ไปตัว โอเค โอเคเดี๋ยวผมขอฟาร์มต่อเลยก็กัน เฮ้ย มุหลาดสวยป้อมว่ะ เฮ้ยใจเย็นนะเว้ยป้อมแข็งนะเว้ยป้อมแข็งนะเว้ย ฟาร์มดีกว่า คนจริงต้องฟาร์ม2อันมา ที่ 2,000 เลยวะแรงวะ ซาต้ามาซาต้ามา แต่ว่าหายตู้โอเค ปักแถบตรงนี้ก่อน มีสับเหรอวะ มีเสียไปแล้วดึงโอ้โหเย้ดึงโดนคลิป ยิงนกยิงนกไม่ให้นี่มันเอานี่ครับสแต็กครับเดี๋ยวผมค่อยออกนี่ก่อนนะ โอเคไม่ต้องเอาสแต็กไม่ต้องเอาสแต็กไม่ต้องเอาสแต็กไม่ต้องเก็บสแต็กอะ อุ้ยไม่โดนด้วยโอ้โหยิงไปทำไมวะเสียของฟรีเลย มาดิอ้าวยิงทำอะไรกูวะอ้าวไม่โดนด้วยอ่ะไอ้ซาต้าซาต้า อุ้ยไม่ตายด้วยเก็บมันเก็บงานเอาไม่มาด้วยอุ้ยตายเนี่ย เฮ้ยเอาเรื่องมาแล้วโอ้โหเอาเรื่อง แรดเอาเรื่องครับ มา ขอแบบแดงเลยก็แล้วกันไม่ยอมฟาร์มเนี่ยขอก็แล้วกัน ขอนะเพื่อนขอนะthank you เฮ้ยมูลาดอ้าวห้าวห้าวอย่างนี้ดักเงารอเลยคุมเงา อ่ะ <laughs> เฮ้ยไม่ต้องมีเก็บงานครับมีเก็บงาน <laughs> เมื่อกี้เขินเลยโอ้โหอุตส่าห์ fix scope Fix scope อ้าว โอ้เขินเลยเก็บงานอ้าว โทษครับเมื่อกี้เผลอตัดไปโอ้โห โทษครับเมื่อกี้เผลอตัดไปเดี๋ยวมันแย่งซีนครับท่านผู้ชมมันแย่งซีนปุ๊บโอ้โหเดี๋ยวไม่เท่ ออกธนูใหญ่เลย คือต้องตัดให้แรดอ่ะมันไม่ได้แบบมีซีนไงมันต้องมีแต่ผม โอเค เฮ้ย มันเอาล่างหรอวะกันล่างดีกันล่างดีไบโอกันล่างทีสิ โอ้ไม่กันด้วย โอ้โห ไปแล้วกันเองก็ได้วะเฮีย อยู่ไหนวะกลัวสุดแล้วเนี่ยพุ่มนะแต่ขอยิงเช็คคลิปก่อน เรามีนี่นะอันตินะ โอ้ยิงรัวขึ้นแล้วอะยิงดิโอ้โห เฮ้ย ตรงนี้แหละแถบตรงนี้แหละ นัดเล็กๆเอ้ยโอ้โหจุกด้วยจุกด้วย72 72 นัดเล็กๆโอ้โห72เอามาดิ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 เอาแล้วเอาแล้วมาดิมาดิมาดิกดแข็งมาดิมาดิมาดิก็มาดิมาดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ยซาต้าซาต้าเอาตกเครื่องบินโอ้โหเครื่องตกด้วยมีเครื่องตกด้วย <laughs> เหมือนเขาจะบินไงอะ ไม่ค่อยเป็นนะผมว่า เฮ้ยคีปมาบอกว่าอุ้ยไม่เอาดีกว่าตีป้อมดีกว่า ยิงเคลียร์คีปไปเลยครับโอเค เฮ้ยมุหลาดเกิดวะ อะไรวะ โดนโดนเจ็บแล้วนั่นน่ะอุ๊ย ไปแล้ว เม็ดหนึ่งโอ้โหเม็ดเล็กๆเม็ดเล็กๆเลย ไม่น่าอยู่อ่ะตรงนี้ไม่น่าอยู่อ่ะโอ้โหลัดคีปก็ด้วย ขอฟ้านะขอฟ้า ขอฟ้านะขอฟ้าอย่าลัดนะอ้าว โอ้โห ขอเม็ดเล็กๆเม็ดเล็กๆก็แล้วกันอุ้ยโดนด้วยโดนเฉยมาดิมาดิมาดิโอ้ฟิกสโคปฟิกสโคปแล้วหนีฟิกสโคปแล้วหนี เอาคองเลยไหมเพื่อน เอาคองเลยนะเอาคองเลยนะโอเค มันอยู่ว่ะ เอาของนะมูลาดอยู่กลางเก็บสแต็กอยู่เอ้ยซาต้ามาเหรอวะ เลือดคองเหลือเท่าไหร่อุ้ยโดนตันโอ้โห โอ้โหคอมโบคอมโบคอมจอยรีไฟซันซิล โดนไป1 เม็ด ให้ไปเลย1 เม็ด เฮ้ยซาต้าเหรอ เอ้ยเสียบินไปแล้ว มาดิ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 ไม่ต้องรัด คิดจะรัดอะดิคิดจะรัดอะดิไม่ต้องเลยนะรัดบ่อยนะ ฟาร์มเลยครับฟาร์มยาวๆเลยครับโอ้โห ออกอะไรต่อดีวะเอาดีก็ได้กัน จะได้ดูดเลือดแรงๆจะได้ดูดเลือดแรงๆ ลากก่อนลากมังกรมาก่อน ลากโอเคเทล เม็ดเล็กๆโอ้โห 1,700อีกเม็ดนึงไหมอีกเม็ดนึงไหมโอ้ไม่ถึง เฮ้ยสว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 ยดึง เอ้ยโอ้โห ไม่ได้คิวอยู่แล้วอ่ะโอ้งอน งอนหายตู้ เฮ้ยบัฟฟ้า ขอก็แล้วกัน ขอยืมนะขอยืมบัฟฟ้าเฉยๆ เดี๋ยวขอเดี๋ยวก็จะเห็นแบบเหมือนเห็นแก่ตัวเกินไปอ่ะก็เลยแบบขอยืมแล้วกัน นัดเล็กๆก็แล้วกันนัดเล็กๆก็แล้วกัน อุ้ยไม่ถึงว่ะ มานี่ไป บอกเลย โอ้โห กระสุนเป๋เมื่อกี้กระสุนเป๋กระสุนบัก เอาบินบินบินลัดงัด สวย 2 องศาฟาเรนไฮต์ เอ้ยโอ้โห ยิงแล้วอ้าวสับด้วย1 เม็ด1 เม็ด เอ้ย ขอยิงนัดหนึ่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 งโอ้โห เม็ดเล็กๆเม็ดเล็กๆ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอย่ามายุ่ง ฟิกสโคปไป1 เม็ด เทลโอ้โหไม่โผล่แมปด้วย โอ้โหต้องปักนี้ก่อนแล้ว โอ้โหโอ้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 ยอย่าโอ้โห โอ้เมื่อกี้โอ้ กูอายเลยระยะประชิดยังยิงไม่โดนเลยโอ้โหโคตรอายเลยเมื่อกี้ โอ้ไปแล้วอายไปบนก็ได้ เฮ้ยไม่เอากันวะ ไม่รอเลยนะเพื่อนดันป้อมมันนะเพื่อน แบบนี้แหละ นี่มันปิดป้อมวะเฮ้ยจะเข้าไปทำไมวะเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย2 เม็ด ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว2 เม็ดเลยเหรอ โอ้โหยิงรัวมาก ดูดเลือดอ้าวหมดแล้วเหรอวะ เอาหนานี้ แต่ตมะงงเลย เม็ดเล็กๆ2,000 2,000จุกจุกจุก ไม่ถึงว่ะขอซูมอีกนิดหน่อย ไม่ถึงว่ะ ขออีกเม็ดหนึ่งขออีกเม็ดหนึ่งคือเม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไม่น่าหิวเลย เมื่อกี้ไม่น่าหิวเลยโอ้ เฮ้ยมังกรมังกรมังกร เอาไหมเพื่อนผมเก็บสแต็กฟรีเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเพื่อนช่วยด้วย สโคป มาแล้ว ฟิกสโคปหนึ่งดอก เดี๋ยวผมจะเดินไปแบบเติมไฟเลยแล้วกัน มูหลาดน่าเอาว่ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมูหลาดหายมูหลาดหายอ้าวอ้าว อยู่ไหนอยู่ไหนมูหลาดหายอ้าจะเอ๋เอาเอาเอา ฟิกด้วย อ้าวเฮ้ยมาทำอะไรอ่ะ <laughs> มีเสียงปากจระเข้มาโดนกระสุนเฉยมาจูบกระสุนเฉยเลย มาแล้วมาแล้วกระสุนดับเครื่องชน เม็ดเล็กๆเม็ดเล็กๆเม็ดเล็กๆอย่าโอ้โหไอโอ้รัดเก่งจังวะ อ้าวกูกดผิด นี่ช่างมัน เอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่าอุ้ยไปแล้วว้าว รัดเก่งกันเกินรัดเก่งเกินโอ้ยอุ้ยรัดคาบอ และตายฟรีนะผู้ชม ยิงเทลคาร์บอเลย victory MVP โอ้ยเฮ้ยได้เฉยเลยวะเหรียญทองด้วย โอ้โห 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 damage 38.1% รับความเสียหาย 22โอ้โห นกอีก่อย โอเคครับก็ต้องขอจบลาแต่เพียงเท่านี้ไว้ก่อนนะครับ ว่าอันนี้เดี๋ยวผมก็จะมาทำคลิปอื่นเรื่อยๆเลยนะครับ ว่าฝากเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ โอเค งั้นขอตัวลาก่อนนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ